สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมนะคะ คืนนี้ตี 2ศึกแดงเดือด จะเดือดไหม ยังไม่มีใครรู้นะ แต่ถ้านักเตะของเราเล่นเต็มที่ สู้สุดใจ ดูแล้วมีส่งเล่นเป็นทีมเวิร์กได้ อันนี้ก็จะแฮปปี้มาก ส่วนเรื่องผลของการแข่งขันนะ เอมองว่าก็ออกได้ทั้ง 3 หน้าแหละ ชนะเสมอแพ้ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็เชียร์ตลอดใจอยู่แล้ว มาอัปเดตกันต่อกับการซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทีมแมนยูกันบ้างค่ะ คาเซมิโร่เนี่ยผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนผีแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือพวกเรื่องการรอขอวีซ่าเอกสารต่างๆ คาดว่าคาเซมิโร่เนี่ยจะได้ซ้อมร่วมกับทีมในสัปดาห์หน้า และสำหรับเกมแดงเดือดคืนนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคาเซมิโร่เนี่ยน่าจะร่วมชมอยู่บนอัฒจันทร์ลอรี่วิทเวลรายงานค่ะว่าแอนโทนีและเอเย่นของเขานะคะกำลังผลักดันให้แมนยูเร่งดำเนินการในการย้าย ในขณะที่เขาเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมทีมในวันที่มีแข่งขันกับสปาร์ตาเป็นที่เข้าใจกันนะคะว่าคณะกรรมการของอาแจกเนี่ยกำลังหารือเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมที่เป็นไปได้ของแอนโทนีแต่ความคาดหวังก็คือพวกเขาเนี่ยจะเรียกร้องอยู่ที่ประมาณ 100 ล้านยูโรแมนยูก็กำลังพิจารณาโคดี้กักโปของ PSV ด้วยเป็นทางเลือกแทนข้อตกลงสำหรับแอนโทนีอย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อกันว่า PSV เนี่ยกำลังรอบทสรุปของเกม Play-off UEFA Champions League ในวันพุธก่อนที่จะตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับอนาคตของกักโป ทางด้านล็อบดอสันจาก ESPN นะคะบอกว่าแมนยูเนี่ยได้เห็นการเสนอราคา 80 ล้านยูโรถูกปฏิเสธมาแล้ว ซึ่งทางอาแจกเนี่ยได้บอกกับทางยูไนเต็ดว่าพวกเขาจะพิจารณาแพ็กเกจทางการเงินที่มีมูลค่าเกือบ100 ล้านยูโรเท่านั้นแมนยูก็ยังคงไม่ยอมแพ้ในการเซ็นสัญญากับแอนโทนีส่วนหนึ่งนั่นเป็นเพราะว่าแอนโทนีเนี่ยแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าต้องการที่จะย้ายมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดและแมนยูเองก็ได้แจ้งกับทางอาแจกนะคะว่าตอนนี้กำลังครุ่นคิดนะที่จะยื่นข้อเสนอให้แอนโทนีอีกครั้ง แต่ก็อยากให้รู้เอาไว้นะว่าเราก็มีทางเลือกอื่นนะยังมีผู้เล่นอีกจำนวนหนึ่งนะที่เรายังจับตาดูอยู่นะก็ได้แก่คริสเตียนพูลิซิชโคดี้กักโปแล้วก็มาคัสซูรัมล็อบดอสันยังได้รายงานต่ออีกนะคะว่าเชลซีเนี่ยไม่เต็มใจที่จะส่งพูลิซิชให้กับแมนยูเพราะกลัวว่าจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับคู่ต่อสู้เจเบิร์ตเทเลกราฟนะคะรายงานว่าแมนยูเนี่ยกำลังไล่ตามโคดี้กักโปควบคู่ไปกับอันโตนีแต่ก็มีแนวโน้มที่จะเซ็นสัญญากองหน้าเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะก่อนที่ตลาดรอบนี้จะปิด เชื่อกันว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้มีงบประมาณที่จะเซ็นสัญญากับทั้งสองคนหรอกทั้งกักโปแล้วก็ทั้งอันโตนีดังนั้นแมนยูก็กำลังชั่งใจว่าจะขึ้นราคาในการซื้ออันโตนีหรือไม่หลังจากที่อาแจกเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอ 80 ล้านยูโรพวกเขายังคงแน่วแน่ว่าเขาจะไม่ขายเว้นแต่ยูไนเต็ดจะเพิ่มข้อเสนอให้พวกเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ตอนนี้ยูไนเต็ดก็ลังเลอยู่นะเจสันเบิร์ดเนี่ยรายงานว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอให้กับกักโปนะ ซึ่งทาง PSV เองเนี่ยเขาตั้งราคาเอาไว้อยู่ที่ 38.2 ล้านปอนด์รวมส่วนเสริม แต่ในขณะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยมองว่าจะยื่นไปแค่ 34 ล้านปอนด์แล้วก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จในดีลนี้ ก่อนตลาดซัมเมอร์นี้ปิดนะแมนยูคาดหวังว่าจะเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาร่วมทีมเพิ่มอีก 4 คน มีรายงานมาว่าแมนยูยังไม่ได้ถอยจาก frenkie de jong เพราะว่าเกเซอร์เนี่ยพร้อมใส่เม็ดเงิน support เทนฮากเต็มที่ เราก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อ เนี่ยถ้าไม่โดนแฟนบอลประท้วงก็คงเงียบเป็นเป่าสากอะเผลอๆอาจจะไม่ได้คาเซมิโร่ด้วยมั้ง พอตลาดใกล้ปิดไฟลนก้นก็ต้องโชว์ป๋าทำตัวสายเปย์ซะเลย แดงเดือดคืนนี้นะคะ มาดึกสักหน่อยเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเรา ถ้าใครไม่ติดอะไรก็มาเชียร์ไปด้วยกันค่ะ เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดง ฝากทุกคนกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือถ้าใครอยากพูดคุยกับเอเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์มาที่ @lady99 ค่ะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกัน